โอ้วิ่งมาเลยนะครับผมเออ มียายคนหนึ่งแกน่าจะอายุ ราวๆน่าจะร้อยร้อยไม่รู้ว่าร้อยเท่าไหร่นะครับแต่แกอายุเยอะแล้วนะครับเท่าที่ผมดูนะแต่แกก็แข็งแรงนะครับผมคนแก่สมัยเก่านะครับแกเห็นรถเกรดผมขับรถเกรดผ่านนะครับแกยกมือไหว้นะครับผมโอ้ ผมมันจะจอดลงไปบอกแกไม่ต้องไหว้แล้วครับคุณยายมานะครับ แกไหว้นะครับผมไม่รู้ว่าแกไหว้อะไรนะครับเห็นรถเกรดวิ่งผ่านแล้วแกยกมือไหว้นะครับผมยกมือไหว้ยกมือไหว้ยกมือไหว้นะโอ้แปลกเหมือนกันนะครับบดจนกว่าที่จะบดไม่ลงนะครับอันนี้คือบดไม่ลงแล้วนะฮะ ระดับเราก็ใกล้เคียงนะครับแต่ค่อนข้างจะต่ำนิดนึงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใช้ รถเกรดตีวัสดุกลับคืนไปนะครับผม อันนี้รอ รถปูนอีกรอบนึงนะครับกัดอีกพันหนึ่งนะ หลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนครับเราก็ได้ใช้แมคโครนะครับ ให้อาจารย์แมคโครแก ขุดนะครับขุดลงประมาณ ห้าสิบเซนนะครับแล้วก็ใช้รถปูนผงโรยนะครับ แล้วก็เอามาลื้อมิกใส่กับวัสดุที่เปียกๆนะครับผมยังไงก็อยู่ครับ เจอปูนเข้าไป อยู่แน่นอนครับ นี่นะครับ ขุดลึกขนาดห้าสิบเซนนะ ใส่ปูนเยอะๆครับผม วัสดุเราเปียกนะครับเจอปูนเข้าไป แข็งทุกอันนะครับผมไม่มีอันไหนว่าจะเละกว่าเดิมนะครับเจอปูนเข้าไปนี่ ยิ่งกว่าหินนะครับ หินดานยังสู้ไม่ได้นะครับผม โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะ ฝุ่นตลบเลยนะครับสงสัยจะเป็นบ่อหรือเปล่าหรือจะเป็นหลังท่อนะฮะ แมคโครคัดงานดินนะครับ คัดงานดินงานชั้นฟาวเรานี่นะ ฝุ่นตลบอบอวนนะ ทางเข้าหมู่บ้านนะครับทางเข้าบ้านคนนะร้านแก๊ส อันนี้ระบบสั่นขนาดเล็กนะครับผม จะคันเล็กกว่าคันสีส้มนะครับน้ำหนักจะเบากว่านะ แต่ก็บดอัดได้แรงดีเหมือนกันครับ ขับโดย จานหม่ำนะครับ นี่ด้านหลังก็มีไฟด้วยนะ มาดูขั้นตอนการกัดนะครับ หลังจากเรากัดแล้วนะ กัดไปได้สัก ระยะหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ใช้ เราเรียบพามขนาดใหญ่นะน้ำหนักยี่สิบสองตันบดตามหลังมานะครับ ทำตัวนี้จะหนักมากนะครับหลังจากที่สั่นแล้วลงไปแล้วนะครับน้ำหนักจะเท่าตัวเลยดูครับดูดูแรงสั่นครับไม่ธรรมดาจริงครับ ขนาดลึกๆยังเสมอกับ สั่นลงไปยังเสมอกับรอยล้อรถกัดที่กัดเลยนะ
ผมกำลังยืนดูรถเกรดหาหลังท่ออยู่นะครับผม ยายจะเดินนะฮะยายคนหนึ่งจะเดินมาหาผมมาว่าว่า ไอ้หนูเองหาตาน้ำเหรอท่านผมบอกไม่ใช่ครับไม่ใช่หาหลังท่อครับผม เอ้ยยายก็คิดว่าพวกเองหาตาน้ำตาน้ำมันไม่อยู่ตื้นขนาดนี้หรอก คุณยายแกสงสัยนะครับแกไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับแกบอกสมัย ตอนแกเป็นเด็กก็ไม่มีนะครับรถแบบนี้แกถามผมว่าอยู่ด้านหลังรถสิบล้อนะครับมันคือรถอะไรนะครับแกไม่เคยเห็นมาก่อนนะ ก็เลยบอกแกว่ามันคือรถกัดครับคุณยาย แกบอกทำไมมันคันใหญ่จังแล้วมันกัดยังไงก็เลยบอกว่า มันกัดถนนฮะกัดปูนผสมกับวัสดุลูกรังเรานะครับ